เราจะมาแนะนำวิธีการเช็คเลข อย.กันนะครับ วิธีการง่ายคือเข้ามาที่ Google ครับ พิมพ์คำว่าเช็ค อย.หลังจากนั้นก็เลือกที่เว็บแรกเลยนะครับ ตรวจสอบการอนุญาตนะครับ หลังจากนั้นตรงนี้ก็จะมีคำอธิบายนะครับ เพื่อเราตรวจสอบต่างๆ ตามรายละเอียดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เรากดตกลง เลือกผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ให้เรากรอกข้อมูลเลข อย.ซึ่งนี่ผม Copy มาวางไว้เรียบร้อยแล้ว กดค้นหาครับ หลังจากนั้นระบบก็จะเริ่มทำการค้นหาให้กับเรานะครับ เราก็จะมาเจอเลข อย.ที่เราค้นหาเมื่อกี้ว่าเป็นเลข อย.ของผลิตภัณฑ์อะไรนะครับ ได้รับอนุญาตจากโรงงานไหน แล้วก็ให้กดเข้าดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สถานะตอนนี้ก็คือเป็นสถานะคงอยู่ เลข อย.ที่เรากดค้นหาไปนะครับ โอเค ถูกต้องทุกอย่างคงอยู่ หมายถึงเลข อย.ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้อง ปลอดภัยถูกกฎหมายนั่นเอง นี่คือวิธีการตรวจสอบเลข อย.แบบง่ายๆนะครับ ว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า ใครสนใจลองเอาไปตรวจสอบเลขอื่นๆดูได้นะครับ เพื่อความถูกต้องและความปลอดภัยของคุณเอง สวัสดีครับ